ทางบพท.ก็ได้ออกมาแนะนำนะครับว่าภาครัฐบาลนั้นฟื้นโครงการคนละครึ่งขึ้นมาใหม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและเหมาะสมอย่างยิ่งแต่ควรจะมีการปรับปรุงเล็กน้อยครับนั่นก็คือเพิ่มการช่วยเหลือครัวเรือนที่เปราะบางให้ร้านค้าชุมชนท้องถิ่นนั้นสามารถเข้าร่วมโครงการได้มากขึ้นจะถือว่าเป็นการลดช่องว่างนโยบายและทำให้เม็ดเงินกระจายได้ทั่วถึงเม็ดเงินลงไปสู่ระบบฐานรากของเศรษฐกิจได้รวดเร็วและทั่วถึงมากกว่าครับ ท่านกิติสัจจาวัฒนาผู้อำนวยการหน่วยบริหารจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.ท่านได้กล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลนั้นจะนำโครงการคนละครึ่งกลับมา ว่าจากข้อมูลที่มีในระดับพื้นที่พบว่าโครงการนี้พิสูจน์มาแล้วครับ ว่าสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงและเป็นนโยบายที่ช่วยให้เศรษฐกิจนอกระบบก็กลับเข้ามาสู่ระบบด้วยทำให้ระบบภาษีดีขึ้นไปด้วยนอกจากนี้นโยบายยังช่วยในเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งเป็น benefit sharing ระหว่างผู้ประกอบการกับภาครัฐบาลแล้วจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มกำลังซื้อให้ประชาชนไปในตัว แต่อย่างไรก็ตามหากโครงการนี้นำมาใช้ใหม่ก็ควรจะปรับปรุงนโยบายให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงได้อย่างหลากหลายโดยเฉพาะชุมชนซึ่งอยู่ในท้องถิ่นทั่วประเทศควรที่จะได้รับประโยชน์มากขึ้นมีการกำหนดเงื่อนไขในเชิงนโยบายครับเช่นการจัดหาให้ความช่วยเหลือกับครัวเรือนเปราะบางความสอดคล้องของนโยบายคนละครึ่งกับนโยบายอื่นๆเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับในส่วนนโยบายของรัฐบาลใหม่ที่ต้องการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชน ซึ่งท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลนั้นได้ประกาศนโยบายแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนครับว่าสำหรับข้อเชิงนโยบายนั้นมีอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือปรับโครงสร้างและทำนโยบายเชิงรุกเช่นนโยบายสวัสดิการเชิงรุกที่ครอบคลุมอาจจะปรับปรุงจากโครงการเดิมครับเช่นโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมทั้งการคิดระบบสวัสดิการซึ่งลงลึกถึงระดับครัวเรือน ทางด้านท่านกิติได้กล่าวเสริมนะครับว่าในส่วนของนโยบายภาครัฐซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนั้นมีการประกาศไว้เรื่องของการรับมือกับภัยพิบัติถือเป็นนโยบายที่สำคัญนอกเหนือจากกลไกในเรื่องของการสร้างระบบเตือนภัยในส่วนของการปรับโครงสร้างการผลิตการพัฒนาทักษะอาชีพ upskill เทคโนโลยีนวัตกรรมให้รองรับภัยธรรมชาติซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่รวมทั้งสนับสนุนให้มีการนำเอาความรู้ที่ได้มาจากการวิจัยนำเอามาใช้ปรับโครงสร้างภาคการผลิตปรับเปลี่ยนอาชีพให้สอดคล้องกับบริบทสิ่งแวดล้อมเพื่อรับมือกับภัยพิบัติได้ในอนาคตครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ